ของที่
อันนี้ช่างมันมาตรงนี้พอแล้วตรงนั้นเลยมุงเอ้ยเน้นตรงนั้นเลยตรงนู้นเลย งูเห่าครับงูเห่าเมื่อกี้มันขู่ ยกคอขู่ที่ตรงนี้เป็นเตียงนอน พอกันมาเดี๋ยวไปลื้อข้างนอกดีกว่า ลื้อข้างนอกอีกคนหนึ่งเฝ้าตรงนี้ มันยกคอขู่ตรงนี้สองขู่ฟู่ฟู่สองครั้งเลยนะครับ เดี๋ยวว่าเดี๋ยว ตอนนี้ก็ลื้อห้องทั่วแล้ว
ดูไม่ถูกจานะ
เออ ทีแรกขู่ครั้งแรกมันเสียงเบาๆไงจ่านึกว่าแมว พอครั้งที่สองมาเสียงดังเอาข้างหูกูนี่หว่า หันมองดูอ้าว ตัวเบลอเลย
เราไม่ได้พูดสอน
เจอรูละ
มันติดต่อ
เดี๋ยวไปดูกัน
ลองดูข้างนอกนี่ก่อน
ตัวใหญ่ครับตัวใหญ่มากเลย มีรู
น่าอยู่ข้างๆนี่จ้ะ
รูฟ้านี่นะครับ ต้องรื้อกระสอบทรายตรงนี้ออก เดี๋ยวคอยดูกันต่อไปนะครับว่าจะเจอไหม ถ้าไม่เจอก็อยู่ไม่ได้แล้วห้องนี้
อยู่ห้องผมเลยจ้ะ
แต่อยู่ห้องเอวานี่เลย ให้เอวามาอยู่ห้องนี้แทน เจอแล้วครับเจอแล้ว
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ฮะ
ไปแล้วไปแล้ว
ไปไหน
นี่ มันลงมันอยู่ในกระสอบทรายนี่ผม เนี่ย
เจอแล้วเจอแล้ว
อืม
เฮ้ยคนก็พอต้องเฝ้าในห้องอีก มันเลยก็ห้องอีก
ร่วมหาสติ
มันบ่เบิ่งเวลาเดิน
ที่หน้าของเจ้าของเป็นหยังมากสิเป็นจั่งซั้นเหรอ นี่เนี่ยมันอยู่ที่นี่อีหลีว่ะ
เอาไว้ไหนกันไว้ไหนกันเดี๋ยวให้พวกมึงมาพนักมาก่อน จำตัวจะล้มเนี่ย
นี่มันอยู่
บุมบุมนิ่งๆไว้นิ่งๆไว้ เจอแล้วครับเจอแล้ว
นี่มันอยู่ตรงนี้นี่
นี่ครับเลี่ยมๆเห็นไหมตรงมุมครับ
ตรงไม้ชี้
เห็นแล้วเห็นแล้วแต่ว่าไม่เห็นมัน
เห็นไหม
นี่มันนิ่งอยู่มันนิ่งอยู่
อย่าต้องลื้อกระสอบทรายอยู่ดีแล้วกัน
หรือไหม
นี่มันโผล่หัวมาทางนี้เร็ว เข้ม
พี่รอปืนพกยิงนะ
โอ้
ไม่จริงๆเอาปืนพกยิงนะ ถ้าไม่งั้นมันอยู่ตรงนี้ที่มันลังมันอยู่ตรงนั้นแหละพี่แล้วเหลืองอ๋อยเลยนี่ แสดงมันอยู่นานแล้ว มันอยู่นานแล้ว
ปืนลูกก็มีตาบ่ได้บ่
ไม่ปืนพกนี่
ยืนพกบ่
เออแต่ปืนลูกกดมันไม่ได้ปืนลูกกดมันยาว
เนาะ
เจอแล้วมา
ครับ
อยู่ในกระสอบทรายนั่นจริงด้วย นี่ เห็นอยู่นี่
อ๋อปืนพกพี่อ่ะปืนพกพี่
แล้วไม่บอกสิบเวนนะ
โจเนี่ยมันปานนี่เรื่องบ่อจำหน่ายมันเรื่องงูจากบ้านนี้ก็ใช้โจ
แต่ว่านก็มาดูแล้วเมื่อกี้
จากทำไงดีวะ
ทำไง
ยังเยอะกันไหน
ทำไงมา มาเข้าไปจับคอเลยไป มึงลูกศิษย์เนี่ยไอ้หมอปลาไหมอะ
ดาราเดี๋ยว
รื้อออกเลยไหม นี่มันอยู่ตรงนี้นี่
ไหนอะจ๊ะ
นี่เห็นไหมลอง ไปแล้วไปบูไปทางตัวแล้วนะ
ฮะ
ไปทางตัวแล้วนะ
ไม่เห็นไม่เห็น
ไหนจ๊ะ
ไม่รู้ในหัวในหางมันพี่ก็
เห็นไหมร่องนะเห็นไหมร่องนะ
นี่
เออนั่นเห็นไหม
ขดเลยเหลืองหอยเลย
หมดเลยเหรอ
ไหนจ๊ะในร่อง
นี่
ไอ้มามึงเห็นไหมแน่
โอ้นั่น โอ้
นั่นนะ
บัวมันหันหัวไปทางน้องนะ
ฮะ
มันหันหัว
เดี๋ยวจ้ะเคลียร์ให้
ไปทางนี้เหรอ
ครับ
มันจะนั่นแหละมา
มันจะขึ้นมาหาทางขึ้นอยู่
ขึ้นอยู่เหรอ
มันหาทางขึ้นมาที่พี่นี่
มันไม่ตายนะไม้แค่นั้นน่ะ
เดี๋ยวอย่าไปแทงมันอย่าไปแทงมันใช่ทำที่หัวมันเลย
ถ้าเอาต้อง ถ้าเอาให้ตายทีเดียวเลย
หนูไปแล้วไปแล้ว
ไปทางบูมเลยนะบูม
นี่มาแล้ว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  อู้ใหญ่เลย
ไปทางไหนไปทางไหน
ไปทางบูมเลย
มันหดเข้าไปแล้วมันหดเข้าไปแล้ว
อย่าไปแทงมันนะเดี๋ยวอย่าพี่ก่อนถ้าจะทำนะตายที่หัวเลยไหมมัน
ทำให้มันตายทีเดียวเลย
ชกเลย นี่มันจะขึ้นมาที่จ่าแล้วนี่หัวมันหาหัว
เจอแล้วมันอยู่นี่นะครับ
ในหัววะนี่หัวมันอยู่นี่แล้ว
นี่หาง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 ขึ้นไปแล้วขึ้นไปแล้ว
หัวมันอยู่นี่แล้วอย่าจะบวกไว้ นี่มาทางนี้แล้ว
จ้าเอา
เดี๋ยวจะลงรูทางนู้นลงรูทางนู้นลงรูทางนู้น ลงไปในรู
ดูไว้ดูไว้จ้องไว้จ้องไว้
ข้างหน้าเหรอข้างหน้าเหรอ
โอ้ยไม่เห็นเลย
ไปข้างหน้าไปข้างหน้าไปข้างหน้า
เดี๋ยวมันติดนี่
นี่จิ้มหัวได้จิ้มหัวเลย
เดี๋ยวมันติดนี่
จิ้มหัวได้จิ้มหัวลงรูแล้วไปข้างหน้าแล้วข้างหน้าแล้วข้างหน้า
ไอ้มา
เดี๋ยวจ้า
นี่ที่รูที่จ่าชี้หัวที่รังมันจำได้ไหม
เห็นไหม
พี่วุฒิเอาปืนพกมาได้ยิงกัน
เสียงดังเสียงดัง
ลงรูแล้วไปที่รูไปที่ต้นมะละกอเดี๋ยวทางนู้น ถ้าไล่มันได้ไล่มันข้ามฝั่งนนไปทางนู้นเลย
เนี่ย
ติดกระสอบทรายไอ้แชมป์
ฮะ
ติดกระสอบทรายนะ กระสอบทรายกั้นอยู่
ก็เลยไม่จ้ะ โอ้นี่
มาไม้แหลมๆเอานี่ไม้นี่ก่อน
เดี๋ยวหัวได้เดี๋ยวหัวเลย
นี่อันนี้แหลมกว่า
เจอไหม
เอาฝั่งนี้มาแหลมกว่า ฝั่งนั้นไม่แหลม
เจอไหมอะ อยู่ไหม ฮะ
แล้วทำไมไม่ขู่วะ
มันไม่ขู่เลยพี่มันตกมันจะหนีอย่างเดียวแล้วนี่ มันจะ จกขึ้นไปที่ผมเมื่อกี้
แชมป์จ้องดูข้างในไว้แชมป์เดี๋ยวมันเผื่อนเข้าข้างในยากกันอีกอะ ดูข้างในไว้ เจอไหมมา
ไม่มี
มันเข้าไปแล้วจ้า
มันเข้าไปที่ไหนมันเข้าไปในเพิงนี้ดิ
วันนี้นะ
เออมันไม่ได้ขึ้นมาบนบ้านแล้ว
ไม่ถ้ามันอยู่ตรงนั้นมันขู่นะมาต้นตอกนะ
มันไม่คูพี่ถ้ามันโดนไล่แบบนี้มันไม่คูหรอก มันไม่มีที่ให้คูพี่ อย่าถ้าเมื่อกี้มาจิ้มหัวได้น่าจิ้มหัวด้วย
ชิ้นไม้มันเล็ก
จิ้มก็ไม่อยู่จิ้มก็ไม่อยู่ไม้แค่นี้
มันออกยังใจนะ
ไม่มีมันไม่ขึ้นมาที่ทางนี้มันอยู่ในใต้เพิงนี้นี่ ในใต้นี้เลย ลำบากเลยทีนี้ถ้ามันเข้าในนั้น
สรุปแล้วหาไม่เจอครับ ย้ายห้อง ตอนนี้เรากำลังเอาไข่ตะข่ายมาดักเอาไว้กั้นไว้ไม่ให้ออกมา
ดักงูไม่ใช่ดักปลา
ต้องรื้อออกหมดไหมแล้ว เพราะว่าตอนนั้นมันตายแล้ว สุดแล้วนะ
กันไว้เดี๋ยวมันออกมาแล้วก็โดนเดินมาอีก
เพลงที่มันมีงูออกมา
เห่าสีทอง เขาเรียกเห่าอะไรนะ เห่าสีทอง นี่ เช้าผมนอนอยู่บนเตียงนี้ครับ มันมาขู่ฟ่อฟ่ออยู่ตรงนี้ กระโดดลุกแทบไม่ทัน
แล้วจากกระโดดตรงนี้ขอบัวเนี่ย
ขอไม่ทัน
แต่คุณยกมือขอชีวิตเด้อ
ขอไม่ทันจ้ะ
ถ้าเป็นผมแล้ว
มาต้องเป็นกองที่พื้นดินี่ข้างล่างไม่ติดพื้นดิให้เนี่ยให้ มันกองอยู่ที่พื้นเลย ไม่ต้องให้มันตึงมากก็ได้มันหย่อนๆไว้ นั่นตะปูตัวล่างนั่นเห็นไหมเออนั่นแหละเอามืองอมันนะงอปลายตะปูนะ เดี๋ยวดักมา
เนี่ย